รับสาย คุยกันไม่ถึง1นาที เงินหายเกลี้ยงบัญชี มันเป็นไปได้เหรอ นะครับ นายช่างจนก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็นไปได้แต่เป็นไปได้ยากมากนะครับส่วนมากนะครับที่มิจฉาชีพจะแฮกมือถือเหล่านั้นนะครับ เขาต้องทำการนะครับให้เรา กดลิงก์หรือกดอะไรสักอย่าง นะครับแล้วก็มีรหัสอะไรยืนยันสักอย่าง นะครับเข้ามาให้เรากดนะครับเมื่อมีการกดตรงนั้นนะครับ จะมีการ เข้ามาใช้งานมือถือของเราได้ทันทีนะครับ ในการใช้งานมือถือนั้นมันก็มีความปลอดภัยอยู่นะครับแต่เราก็ต้องสังเกต ในการใช้งานเช่นเดียวกันนะครับอย่ากลัว นะครับอย่ากลัว อย่ารีบนะครับคิดให้ดี นะครับอย่ากลัวคำขู่หรือ ใครที่ โทรมาก็แล้วแต่นะครับอย่ากลัวนะครับตั้งสติก่อนนะครับ แต่นะครับถ้าใครกลัวจริงๆนะครับนายช่างจนก็มีวิธีแก้ไขนะครับ ไม่อยากจะรับแล้วครับเพราะว่าข่าวมันออกว่า โทรมาคุยกันแค่ไม่ถึง1นาที เงินหายนะครับอยากจะป้องกันยังไงล่ะนายช่างนะครับเดี๋ยวนายช่างจนก็มีวิธีแก้ไขมาให้เพื่อนๆเช่นเดียวกันนะครับเราไม่อยากจะรับเบอร์ ที่เราไม่ได้รู้จักใช่ไหมครับไม่อยากจะรับสายเบอร์แปลกใช่ไหมล่ะครับง่ายนิดเดียวให้เราไปที่ เมนูโทรศัพท์นะครับกดไปที่เมนูโทรศัพท์นะครับ แล้วให้เพื่อนๆกดไปที่ จุด3จุดนะครับขวามือนะครับกดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วมาที่การตั้งค่า นะครับ เสร็จแล้วจะมีคำว่าบล็อกหมายเลขตรงนี้ นะครับกดเข้าไป เปิดสวิตช์คำว่าบล็อกหมายเลขที่ไม่รู้จักนะครับ ปุ๊บ เปิดสวิตช์บล็อกหมายเลขที่ไม่รู้จักหมายความว่าอะไรนะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้หมายความว่านะครับเบอร์โทรที่ไม่ได้อยู่ในซิมของเราที่เราไม่ได้เมมไว้เบอร์ใครก็ไม่รู้นะครับ มันจะบล็อกทันที นะครับ ต่อมานะครับบล็อกการโทรสแปม และจากมิจฉาชีพนะครับเข้ามาเมนูนี้ปุ๊บ เราก็ทำการเปิดตรงนี้ไว้นะครับเปิดไปเลยปุ๊บนะครับ อันที่2นะครับบล็อกสแปม อันนี้ก็เปิดไปเช่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็กดบล็อกสแปมทั้งหมดนะครับ ปุ๊บ แค่นี้นะครับเบอร์สแปมจากมิจฉาชีพก็ จะไม่สามารถโทรหาเราได้ นะครับ ใครที่อยากจะบล็อกนะครับก็ ลองทำตามคลิปนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่จำเป็นต้องใช้มือถือนะครับติดต่องานติดต่ออะไรนะครับ ก็ยังไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ทำอะไรนะครับไม่ได้ติดต่อใคร นะครับก็ปิดไว้ ได้เช่นเดียวกัน นะครับก็เป็นการตั้งค่าความปลอดภัยในระดับหนึ่ง นั่นเองนะครับก็ หวังว่านะครับการที่คนโทรมาเนี่ยรับสายไม่ถึง1นาทีเงินหายเนี่ย จะไม่เป็นจริงนะครับแต่ถ้ามันเป็นจริงนั้นนะครับเราก็คงอยู่ยากกันทุกวันนี้นั่นเองนะครับการใช้ชีวิตต่างๆของเราก็จะอยู่ยากขึ้นเพราะว่าการแฮกนั้นทำไมมันง่ายเหลือเกิน นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับนายช่างจนเจอก็คือแค่ หลอกล่อนะครับให้กดลิงก์ติดตั้งแอป นะครับแต่ยังไม่แฮกตอนนั้นรอให้เหยื่อเผลอ แล้วค่อยแฮก นะครับแต่เมื่อแฮกนั้นนะครับคนที่โดนแฮกก็อาจจะคิดว่านะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแค่โทรมานะครับหรือแค่ ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คุยกับใครอยู่ดีๆก็โดนแฮกเลย มันก็คงเป็นไปได้ยากนะครับแต่อยู่ที่เขาจะแฮกของเราเมื่อไหร่นั่นเองนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับและชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ